ดีครับ นี่คือช่อง YouTube ใหม่นะครับ อุดรธานีทีวี ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วท่านสมาชิกจะมีโชคในทุกๆงวดนะครับสำหรับโชควันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้นะครับ ทางแอดก็จะนำเสนอลายเส้นของปู่ฤาษีสำนักสงฆ์อำไพวันนะครับ ซึ่งท่านให้ลายเส้นโชคลาภแก่สมาชิกนะครับ ขอให้ท่านสมาชิกทุกๆท่านพิจารณาใช้สติใช้ปัญญา แล้วท่านก็จะมีโชคลาภนะครับ ก่อนที่จะพิจารณาก็ขอให้ไปล้างหน้านะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาอธิษฐานถึงหลวงปู่นะครับ ขอโชคลาภจากหลวงปู่ฤาษีนะครับ ถ้ามีโชคมีลาภแล้วก็จะได้ไปร่วมทำบุญใหญ่ที่วัดของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ พิจารณาโดยใช้สตินะครับ และปัญญาว่ามันมีตัวเลขตัวไหนซึ่งจะเป็นตัวที่ท่านชอบและเป็นโชคลาภในการลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ท่านจะไม่พลาดในคลิปที่สำคัญของช่องอุดรธานีทีวีนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เมื่อเรามีข่าวสารใหม่ๆที่จะให้โชคลาภแก่ท่าน ท่านจะไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ